ที่ไหน
นี่สิพาเบิ่งแมวเราไปเลี้ยงแทนท้องแทงนี่อยากบอกลูกพีชนะ
ยังไม่ป้าเขาไปได้
โอ้ยสองตัวนี่ลูกอีไล่ลูกอันแม่บักท้องแทงคือเก่าแหละแต่นี่ลูกเป็นคอกที่สองอันที่มันหนีอั่นลัดธงมามันยางลัดธงมานี่เป็นคอกที่สองแล้วโอ้คู่กับเป็นหมดน้อยๆนี่โอ้ยอืมลูกอีไล่ยาไปเอิ่นหาอีไล่กันนี่ปูป้อนขอร้านร้านไข่อันนี้พีชนี่แมวแม่บักแทงคือเก่าแหละนี่ให้ยาไปเอิ่นมันอีไล่อยู่นี่แหละบ้านมันน่ะมันมีสองตัวหรือว่ามีสามตัววะ
ไอ้ดูหัก
บุมยังมันตากแดด
เนี่ย
บ่ถ่ายคลิป
เนี่ย อืมจะโดดออกนะ
นี่น้ำหมาเห็นแล้วนี่เออนี่เออเดี๋ยวลูกเดี๋ยวไปหอดบ้านเขาแล้วฝึกไว้ฝึกไว้เดี๋ยวถ่ายรูปให้แป๊บนึงเออบ่ต้องย่านต่อไปเล่นน้ำหมาซุมื้อนี้แหละสู้อะนี่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงแพนด้ากับปอบกับบักแดงเออบ่ค้างบ่ค้างเอามันได้หยังมากินบักแดงนะอิหยังอยู่ในปากมัน
ไหนนี่แหละลึกไป
คัก <laughs>
บ้านจึงเป็น
อ๋อพอได้เห็นก็ดีใจ
วันมึงยาได้วันนะ
เออมันบ่เฮ็ดดอกมันรู้จักอยู่
ย่านย่านขาสั้น
บ่ย้านดอกเออเบิ่งเบิ่งจำหน้ามันไว้บัดนี้จำหน้ามันไว้ต่อไปก็เล่นน้ำซุมนี่แหละสัวอืมเล่นน้ำเขาแหละต่อไปเออสูอย่าหยอกกันไม่สิถึกน้องอย่าหยอกกันไม่สิถึกน้องปอบปอบเหยียบน้องเออนี่ล่ะแพนด้าน่ะเบิ่งกันไว้สูวันเบิ่งน้องนะห้ามเฮ็ดน้องนะบ่ได้เฮ็ดห้องตีนะ
ปอดวิริยายังน่ะ
อย่าเลียน้องน้องสิล้มปอบเดี๋ยวน้องล้ม
เหยียบเหยียบ
อุ้ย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 ปอบมึงเบิ่งน้องเนี่ยปอบอุ้ยอุ้ย
ปอบ โอ้เหยียบแล้วเต็งมันน่ะนะเบิ่งมันนี่น่ะ
อืมเบิ่งไว้
นี่ตัวน้อยอยู่ไต่บ่รู้ยังไงน่ะ
พี่เลี้ยงพี่เลี้ยง
อ่าเบิ่งวันนี้เอามือตบน่ะ
ยังมาย่านแมวแมวใส่เฮ็ดใส่ตัวใดเฮ็ดใส่วะหั่น
ที่นั่นแหละ
อีโรบิอีโรบินหรือบอกกะลูฟี่
ที่แหละ
ย่านบ่ <laughs> บอกอ้วนย่านแล้วอ้วนย่านแมวมึงระวังตัวดีๆนะบอกลูกกูตบมึงนะเบิ่งเบิ่งมันเบิ่งเบิ่งเบิ่งตาบ่กะพริบเบ้บุบุมอย่าเฮ็ดน้องนะบักด้าอย่าเฮ็ดน้องน้องผู้น้อยนั่งลงมันบ่ได้ถ่ายรูปน้อยเลยว่ะเฮ็ดเป็นหาเจียได้ลงโอ้ยเหม็นขี้ตมว่ะน้าบุ๋มเหม็นขี้ตมน้ำหมา จะเฮ็ดน้องเข้าใจบ่เล่นน้ำน้องซื่อๆห้ามเฮ็ดน้องแน่มือมือมือน่ะ บักแดงเซาบักแดงเซาสนใจแล้วบูมแต่แพนด้าสนใจอยู่เบิ่งเบิ่งตีนมันเบิ่งเบิ่ง
ส่วนเขาเรียนเหรอ
บ่เล่นดอกน้องผู้น้อย เดี๋ยวสิล้มเบิดแล้วปอบไปเอาอยู่ตัวลิ้นจี่พุ่นมันแซ่บกว่าลิ้นจี่อีปอบ บ่ได้ทาขี้ปอบกินนี่เดี๋ยวสุกๆเดี๋ยวเก็บมาให้กินดอกปอบ ด้าด้าด้ามือด้าด้าด้า มือมึงน่ะนี่นี่นี่อย่าซวนน้องเล่นบูมเบิ่งดีๆมันสิโดดคุบแมวเด้น่ะ บูมบูม
แหม
อย่าหยอกน้องน้องผู้น้อยให้มันใหญ่ก่อน น้องผู้น้อยอยู่
เนี่ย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  มือมือยานั่นเนี่ย
อย่าคุบน้องเด้อน้องสิล้ม
ไปออกไปไปเอาตัวจังไง
อย่าเฮ็ดน้องเด้อปอบเบิ่งน้องยายแพนด้ามากวนน้องแพนด้ามาสวบมันเลย อืม